สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ ศาลแม่โพนางเซาที่วัดโพนางเซานะครับก็คือสถานที่แห่งนี้นะครับตามประวัติต่างๆที่ท่านพระมหาพิญโยท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านได้เล่าให้ฟังไปแล้วนั้นนะครับ เรื่องราวต่างๆก็ทุกเรื่องราวย่อมมีความเป็นไปเป็นมาเสมอนะครับเรื่องของรูปปั้นแม่นางเซานี่ก็เช่นเดียวกันนะครับที่วัดโพนางเซามีแม่นางเซาก็เป็นที่กราบไหว้เป็นที่ พึ่งทางใจของพี่น้องประชาชนชาวบ้านย่านนี้แล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาจากแดนไกลก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับวันนี้เรามาถึงนี่แล้ว หลวงพ่อบอกว่า คนมากราบไหว้กันบ่อยๆนะครับเยอะแยะมากมายในแต่ละวันแต่วันนี้ผมเลือกมาวันที่คนน้อยเพราะว่าจะได้สะดวกในการถ่ายทำคลิปถ่ายทำรายการนี้นะครับแต่ว่ามาแล้วก็จะต้องขอโชคไปฝากอย่างแน่นอนนะครับที่นี่เขาเสี่ยงโชคกันเป็นการเขย่าติ้วนะครับการเขย่าติ้วซึ่งติ้วก็เป็นไม้แบบนี้นะครับมีครบทุกเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 0จะเขียนเป็นเลข10นะครับ เขย่าติ้วตรงนี้ได้เลขไปแล้วใครจะเอาไปเสี่ยงโชคใครจะเอาไปเสี่ยง ในด้านใดนะครับไม่ว่าจะเป็น หวยลอตเตอรี่รัฐบาล หวยไทยหวยลาวหวยฮานอยหวยมาเลหวยอินเดีย หวยหุ้นหวยจับยีกีอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านชอบก็เอาไปเสี่ยงดูได้นะครับถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคถือว่าเรามาขอพรจากแม่นะบางคนก็อาจจะโชคดีนะครับบางคนก็อาจจะยังเฉยๆอยู่ก็ขอให้มีความศรัทธาขอให้มีความเชื่อมั่นว่าเรามาขอพร จากเทพเทวดาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับคู่บ้านคู่วัดมาตรงนี้ช้านานก็อยากจะให้แม่ ช่วยนะครับแม่โพนางเซาเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถึงแม้ว่าถูกหวยก็ดีถึงแม้ว่าไม่ถูกหวยก็ดีถึงแม้ว่าเขาจะขอในเรื่องของการงานการค้าการขาย นะจะขายบ้านขายที่ หรือว่าจะทำมาหากินในด้านใดก็ขอให้แม่ดลบันดาลช่วยเหลือให้เขาสำเร็จเพราะนั้นนะครับ ท่านที่ติดตามรับชมอยู่เนี่ย เราก็ใช้สื่อตรงนี้ว่า เราอยู่หน้าจอทีวีหน้าจอมือถือนี่นะครับอยู่ห่างไกลกัน ก็ยกมือพนมอธิษฐานบอกกับแม่โพนางเซาว่าลูกอยากจะขอให้แม่ช่วยในเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาเป็นความที่เรามีจิตมุ่งหวังตรงกันว่าเมื่อได้เจอแม่แล้วบางคนก็มีจริตที่ถูกต้องมีจริตที่เข้ากันได้ก็อธิษฐานขอเอานะครับอันนี้ฝากให้ FC ทุกท่านแฟนรายการทุกท่านนะครับได้พิจารณานะครับอย่าไปคิดว่าอาจารย์อาวุธนี่มอมเมาอะไรเพียงแต่เราได้รู้จักอย่างน้อยได้รู้จักวัดเพิ่มขึ้นหนึ่งวัดคือวัดโพนางเซาหรือได้รู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นแล้วที่วัดโพนางเซานี่ไม่ใช่มีเฉพาะแม่โพนางเซานะยังมีหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ในวิหาร แล้วก็พระ โพสุวรรณหลวงพ่อโพสุวรรณที่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ภายในวัดนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่น้อยเหมือนกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคลิปนี้มาดูกันก่อนว่าเราจะเสี่ยงตัวเลขสัก3ตัวนี่นะครับนี่ก็เย็นแล้วเพื่อจะได้ ทันฮานอยหรือทัน หวยลาวอะไรกันบ้างนะฮะอ่ะ ดูครับติ้วกระป๋องเล็กๆเขย่าเบาๆพอนะครับ ขอแม่ก่อนลืมไป สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีแม่โพนางเซาแห่งวัดโพนางเซาแห่งนี้ข้าพเจ้าอาจารย์อาวุธแก้วเนียม ได้น้อมรำลึกนึกถึง ความพิเศษความมีเมตตา ของแม่โพนางเซา ขอยานบารมี ดวงจิตดวงญาณของแม่โพนางเซา รับรู้รับทราบ ว่าบัดนี้ ข้าพเจ้ามาถ่ายทำรายการเพื่อนำไปเสนอ ให้เพื่อนๆพี่น้อง แล้วก็ FC ที่ติดตามอยู่ให้เขาได้รับรู้รับชม แล้วก็ให้มีโชคมีลาภจากตัวเลข ที่ข้าพเจ้าจะทำการเสี่ยงโชคในครั้งนี้ในวันนี้ ขอให้แม่ ช่วยส่งเสริม ช่วยดลบันดาล ให้เลขในติ้วนี้ ออกมาทีละอันจนครบ3อัน ซึ่งจะเป็นเลข3ตัวที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้นำไปเสี่ยงโชคต่อไป ขอแม่จงเมตตาด้วยครับสาธุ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  ให้แม่ช่วยนะครับแม่ช่วยหยิบนะ ท่านใดจะขอหรืออื่นใดเดี๋ยวค่อยขอนะครับตอนนี้เรามาลุ้นเลขกันก่อนนะครับ เหลืออันเดียวเนี่ย เอาอันที่เหลือนะ
อ่า
เลข8 8นะ8ครับ8อ้าว
โอ้แน่นอนนะ
เหลืออันเดียวออกไปหลุดไป9งั้นเอาอีกทีเอาที่เหลือแล้วกันต่อไปนี้เอาที่เหลือที่หล่นก็ได้นะไม่เกี่ยวเพราะว่าติ้วอันเล็กๆเนี่ย เราไม่ถนัดในการเขย่า ตัวที่1ผ่านไปแล้วครับเมื่อกี้ เลข8อันนี้ขอแม่ตัวที่2นะครับขอแม่ตัวที่2ถ้าหล่นไม้เดียวก็เอาไม้นั้นถ้าหล่นหมด แม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่ช่วยด้วย ออกมาแล้วคราวนี้หนึ่งเดียวเลขอะไรเลข0อ่ะ
เลขศูนย์ครับนี่
เลข10เลข0ได้8กับ0แล้วนะแม่นะ ขออีกตัวนะแม่นะ นี่อันนี้ออกอันเดียวได้ด้วย เลข0อีกแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
800
800
800ถูกใจนะครับแม่ครับ800นะแม่เด้อ800เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ขอเลขกับติ้วที่หน้าแม่ โพนางเซาเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปว่าได้เลข800 800นั่นเองนะครับ สาธุสาธุขอให้ออกนะแม่นะ800อ่ะซื้ออะไรทันก็ซื้ออันนั้นนะครับฮานอยลาว มาเลอะไรก็แล้วแต่นะ อธิษฐานเอาครับครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยว จะพาไปดูในส่วนต่างๆของวัดอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้พักตรงนี้ก่อนครับ